สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพัดลมนะครับ ยี่ห้อหยังบ่ดอก 10 นิ้วนะครับ พัดลมหน้ากว้าง 10 นิ้วนะครับ ใช้ไฟแบตเตอรี่ 24 โวลต์ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้ นี่นะครับ ใส่รถเก๋งรถกระบะก็ได้ รถนอน รถ 10 ล้อ รถไถก็ได้นะครับ แต่หลักๆ ใช้ไฟแบตเตอรี่ 24 โวลต์ เบิ่งข้างในนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับผม หน้า 10 นิ้วครับ นี่ นี่นะครับ แล้วเบิ่งตัวเก่ากัน <laughs> สภาพของตัวเก่าครับ เบิ่งก็บ่ได้ครับ พุนเบิดแล้ว ซื้อตัวใหม่มา 450 บาทครับ เดี๋ยวหม่องใดถืกก็เบิ่งๆ เอาครับผม มันก็มีหม่องถืกหม่องแพง อันนี้ก็บ่ได้ต่อเขาดอกว่า เขาว่า 450 ก็จัดมันเลย 450 แต่เบิ่งแล้วหม่องข้อต่อตัวนี้นะครับ มันหมุนบ่ได้ มันหมุนซ้ายหมุนขวาบ่ได้ ก็เลยติดหม่องนี้แหละ หมุนซ้ายหมุนขวาบ่ได้เนาะ นี่ก็ใส่พร้อมนะครับ สำหรับคันเป็นแบบนี้มันสิหมุนได้นะ สิหมุนได้นะ จั่งซี้มันหมุนบ่ได้ แต่ว่าก็สมราคาเนาะ บ่รู้ว่าสิใช้ทนส่ำใดก็ลองใส่เบิ่งกัน แล้วไปเทสเบิ่งครับว่าสิเย็นบ่